สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งที่ช่อง Dearbook หนังสือที่รักของผม วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้รับพัสดุจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่สนับสนุนช่องของเรามาโดยตลอด มีทั้งส่งหนังสือมาให้เราในการได้รีวิว ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อหนังสือดีๆให้กับทุกคนในช่องของเราครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป Unboxing หนังสือจากสำนักพิมพ์กันเลยครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ไป Unboxing หนังสือจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือที่สำนักพิมพ์ส่งมาให้เรากันครับ หนังสือเล่มแรกครับ หรือเป็นเราที่ไม่เข้าใจแมว เก้าเรื่องสั้นจากเก้านักเขียนครับ เล่มนี้ครับ เป็นเล่มขนาดไม่ใหญ่มากครับ โดยเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาผ่านสายตาที่ทำทีว่ารู้จักแล้วก็เข้าใจแมวอย่างลึกซึ้ง จึงเป็นหลากหลายความแมวนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ ขนาดไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ เล่มแล้วก็มีตัวของคล้ายๆกับเป็นโปสการ์ดนะครับ แล้วก็ตัวของที่คั่นหนังสือที่ให้มากับเราด้วยนะครับ ก็เหมือนกับในส่วนของหน้าปกครับ ต่อไปก็เป็นอีกเล่มหนึ่งครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแมวเหมือนกันนะ ผมเห็นมีรูปแมวอยู่ที่หน้าปกด้วย ดูเหมือนเล่มนี้น่าจะเป็นนิยายนะครับ เขียนโดยคุณมาภาครับ ชื่อเรื่องว่า Until Only Me นี่ครับ หน้าปกสวยทีเดียวครับทั้งสองเล่ม แล้วก็เป็นการเขียนบอกเล่าเล็กน้อยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นนิยายนะครับ แล้วก็เขียนออกมาเล็กน้อยว่าเธอถอยออกมาจากทุกอย่างเพื่ออยู่กับความว่างเปล่าของตัวเองนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนที่เขียนไว้ข้างตรงหน้าปกนะครับ ก็จะได้มาพร้อมกับตัวรูปเล่มเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีได้เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ซึ่งผมชอบเลยครับ ก็น่าจะได้ใช้กันด้วยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ไว้แปะน่ารักน่ารัก แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาด้วยครับ น่ารักนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีเท่านี้ครับ เราจึงอยากขอใช้โอกาสนี้ในการขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette อีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายของคลิป ในการสนับสนุนช่องของเราในการส่งหนังสือดีๆ มาให้เราได้อ่านกัน แล้วก็พูดคุยกับคนในช่องของเรากันครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เคยอ่านหนังสือจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette แล้วชอบหรือว่ามีความเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแบ่งปันกันมาได้เลยในช่วงคอมเมนต์ของทางคลิปนี้นะครับ และช่วงท้ายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการทำช่อง Dearbook หนังสือที่รักของผมต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ